絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางผมก็มี TikTok เป็นของตัวเองแล้วแต่ผมก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำการติดตามก็ไปติดตามกันได้เลยนะผมก็ฝากด้วยละกันนะสำหรับ TikTok จี จี วกวัทีวีเองนะครับผม อ่ะไอแฮมโอโลโอเคครับกราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สวัสดีใจจิโก้ทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีโคจิระ Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่วง จี จี ดูตัวไวซินเองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ สิบสี่ แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะแน่นอนสำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าน้องไลล่าจังเองนะครับผมเนาะต้องบอกกันเลยนะครับว่าเป็นตัวละครที่เฮ้ยครบเครื่องจริงๆนะครับมี skill ธรรมดากดค้างมีแอนิเมชันเปิดตัวถ้าไม่ตายก็สวยนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นตัวละครตัวละครตัวแรกด้วยเนาะที่มีถึงสามสถานะเลยปกติตัวตัวละครส่วนมากเท่าที่ผมสังเกตนะส่วนมากตัวหนึ่งจะมีสองสถานะแต่ไลล่าจังแม่งมีสามสถานะแต่ในการที่จะในการที่จะใช้คุณต้อง combo กับ skill ที่หนึ่งนะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดไลล่ามันจะมีสามสถานะคือถ้าเป็นสถานะของ skill ติดตัวคือจะมีสถานะผลึก skill แล้วเผาไหม้นะครับนะครับแล้วก็ skill หนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นสถานะพิษต้องบอกเลยนะครับว่าใครได้ไลล่ามาคือแบบโอ้ผมผมบอกเลยคุณถือว่าโชคดีนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยในบรรดาธาตุไฟในช่วงวันที่ตอนอ่าตู้ของวาเลนไทน์มานะรู้สึกว่าไลล่าน่าจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดย้ำก่อนนะครับว่าช่วงที่ผมพูดนี้มันเป็นช่วงที่ตู้อลิสกับลิสเบธมันเพิ่งมาพอดีนะครับเพราะฉะนั้นในการพูดถึงว่าเอ้ยไลล่ามันเก่งผมพูดถึงแค่เฉพาะช่วงของตู้วาเลนไทน์นะนะครับซึ่งผมว่าเปรียบเทียบเรื่อง skill อะไลล่าถือว่าเก่งกว่าของตู้วาเลนไทน์เลยนะครับถึงแม้อาจจะมีบาง skill ที่อ่ะเก่งกว่าไลล่าแต่ถึงยังไงโดยรวม ไลล่าก็เก่งกว่าอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีคองอยู่ในดีถือว่าคุณโชคดีมากและแน่นอนซาเบล่าจังเป็นตัวละครธรรมดาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงสามารถเปิดหาย้อนหลังได้เลยนะครับผมเนาะก็หลักๆตามนี้แน่นอนใครที่ยังไม่ดูฝากรับชมด้วยละกันสำหรับรีวิวตัวของไลล่าจังก็สำหรับใครที่อยากดูเพื่อการศึกษาและดูนี้ก็ไปดูกันได้เลยครับผมสำหรับ จี จี ดูตัว part ที่ สิบสาม นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ฝากถึงช่วง จี จี ดูตัวที่ผมทำด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะส่งคลิปรีวิวตัวที่ผมไม่เคยทำตั้งแต่ part แรกยัง part ที่ สิบสี่ ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่อ่า Facebook ส่วนตัวนะครับก็คือเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ Discord ส่วนตัวนะครับโดยการอัดก็ตามที่บอกแหละอัดคลิปที่ผมไม่เคยตัวละครที่ผมไม่เคยมีเช่นยูกิอาสนะเอลโออลิสบลาบลาอะไรมาเนี้ยนะครับผมก็สามารถอัดคลิปได้นะครับผมหลังจากที่ท่านผู้ชมอัดคลิปเสร็จตามที่ผมเคยบอกไปก็ ให้อัปโหลด Google Drive ของท่าน นะครับแล้วก็ส่งเป็นลิงก์มาซึ่งแน่นอนถ้าผู้ชมถ้าผู้ชมจะส่งในไหนก็ได้จะส่งในแฟนเพจ Facebook ส่วนตัวที่เป็นแฟนเพจนะหรือไม่ก็ Discord ก็ได้นะครับก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจฝากด้วยละกันตามที่ผมไทยเคยทำคลิปบอกเลยละกันนะครับผมใครสนใจก็ฝากด้วยละกันเนาะอ่ะแน่นอนสำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่สี่แล้วเองนะครับผมเนาะต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับตัวละครที่ผมจะมาทำการรีวิวเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมได้มานานสักพักแล้วแต่เพิ่งได้มารีวิวเพราะ bug โง่ๆในเวอร์ชันภาษาไทยซึ่งสำหรับซึ่งสำหรับตัวละครที่ผมจะมาทำการรีวิววันนี้นะครับมีชื่อว่าผู้รักความเร็วรีฟาจังเนงนะครับผมอ่า ซึ่งเหตุผลที่ผมบอกว่าเป็นตัวละคร bug ก็คือเอาง่ายๆครับ คือตอนที่ผมได้อะ รู้สึกว่าตอนนั้นอะ ตู้ rate up ท่าลมมันมาพอดีแล้วประเด็นคืออันนี้เฉพาะภาษาไทยนะตู้มัน bug ท่านผู้ชมคือไอ้คำว่าตู้ bug ที่ว่าได้คือไม่เกิดขึ้นคือผมไม่สามารถกดเลื่อน อ่านการ์ด ability ซิลิก้าได้ตัวละครรีฟาได้ตัวละครอ่า ability รีฟาได้ซึ่งรู้สึกว่าตอนซึ่งรู้สึกว่าตู้นั้นน่ะอ่าการ์ดที่มันอ่านได้คือตัวละครซิลิก้าจังท่านผู้ชมแล้วประเด็นคืออ่าน skill ได้แบบสบายตามใจฉันน่ะคือแบบอ่านได้แบบชิวๆตัดตัดตัดภาพที่รีฟา ability ซิลิก้า ability รีฟาไม่สามารถอ่านได้นะครับประเด็นคือเฮ้ยตอนนั้นน่ะผมสามารถแปล ability ทั้งซิลิก้าแล้วก็รีฟาได้นะแต่ว่าประเด็นคือ อ่าเวอร์ชันภาษาไทยอ่ะเกมมัน bug แล้วประเด็นคือ bug ไม่พอแม่ง bug ตัวละครรีฟากูด้วยก็คือไม่สามารถอ่านซอสอ่าน source skill ได้ จำได้อะไรครั้งแรก กดกดอ่าน source skill เกมค้างครับครั้งที่สองกดอ่าน source skill ไปที่หน้า up level ไม่ไม่สามารถอ่าน source skill ได้แล้วก็ดูหินบิดเบรกหินบิดเบรกกลายเป็นคิริโตวาเลียนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งที่สาม อ่ากดอ่าน source skill อ่านไม่ได้นะครับพอไปดูหินบิดเบรกมันกลายเป็นที่เพิ่ม ช่องการ์ด ability ซึ่งแบบโอ้อะไรวะเนี่ยคือแบบ แล้วประเด็นคือมันเป็นแค่ตัวละครตัวเดียวที่ bug ด้วยนะครับเรียกว่ากว่าจะแก้คือโหรอมานานมากนะครับไปที่สุดก็ทางผมก็ได้รีวิวสักทีนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการรีวิวเจ้าน้องรีฟาผู้รักความเร็วเลยแล้วกันนะครับผมทั้งความสามารถซอสเป็นไงนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้กันนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะและคำเตือนเลยครับผมเนาะก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีการนำเสนอผิดหรือลิ้นพันหายใจดังกล่าวขออภัยท่านผู้ชมด้วยกันนะครับอ่ะโอเคทางนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยท่านผู้ชมนั้นก็ไป let's go อ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้ลืมพูดเลย ลืมไปว่าผมผมมี ability ที่ผมต้องพูดถึงด้วย ประเด็นคือถ้าเกิดว่าใครที่ใคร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 ทุยใครที่ดูคลิปกาชาล่าสุดที่ผมเปิดไปก็คือเป็นตู้ของวาเลนไทน์ step ที่สามใช่ไหมผมจำได้ว่าผมจำอ่าผมได้ ability ของยูโจมา ซึ่งประเด็นคือ ตอนถ้าเกิดใครดูใครที่ดูคลิปนั้นอ่ะ ผมไม่ได้หวัง ability ผมอยากผมหวังตัวละครแต่ประเด็นคือกูได้ ability ยูโจไอ้เหี้ยเอ้ยเออแล้วประเด็นคือถามว่ามีตัวละครที่เป็นสถานะหลับไหมมีซิลิก้าซึ่งแน่นอนนะครับผมใบนี้คือผมต้องใส่กับซิลิก้า <laughs> Variant Showdown นะครับเอาเอาว่าเดี๋ยวอนุญาตเปิด ability ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าว่าว่าความสามารถเป็นไงนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่ของยูโจยูโจก็ก็สามารถนะครับอ่า cool time skill ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเมื่อเจอศัตรูที่ติดสถานะหลับนะครับปริมาณการเพิ่มเก็บปลุกพลังนะครับบวกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สถานะมี เอช พี สามร้อยนะครับ เอส ที อาร์ สามร้อยนะครับ วี ไอ ที สามร้อยนะครับแล้วก็ ไอ เอ็น ที นะครับสามร้อยนั่นเองนะครับผมเนาะก็ ability ที่ผมที่ผมนำเสนอก็จะเป็นของตู้กาชาส่วนอีเวนต์มันมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าความสามารถเป็นไงใครอยากรู้ไปนั่งอ่านเอาเองนะครับตรงโบนัสคนสามารถกดค้างที่ ability เลยแล้วก็นั่งอ่านเลยกันเลยกันได้เลยนะครับว่าความสามารถเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเรื่องอะไรท่านผู้ชมก่อนที่ลิ้นผมจะพันมากกว่านี้เดี๋ยวผมขอพักเบรกสักครู่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเริ่มรีวิวเลยท่านผู้ชมนั้นก็ไป let's go อ่ะโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้ารีฟาผู้รักความเร็วเลยละกันนะครับผมเนาะก็ชื่อตัวละครตามที่บอกผู้รักความเร็วนะครับผมก็จะเป็นประเภทสายดาบธาตุลมคลาส เอส เอส อาร์ เองนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้ถ้า ยืนนะครับตามนี้ส่วนถ้าเดินนะครับก็จะเป็นการบินก็ตามสไตล์ตัวละครที่เป็นประเภทเผ่า fairy นั่นเองนะครับผมเนาะอ่า โอเค ก็คาดว่าถ้าเกิดคิริโตะเดินเป็นร่าง แอล โอ ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันนี้แหละก็คือมีปีกแล้วก็บินแบบรีฟาจังเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละ source skill กันเลยละกันนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่ source skill ตัวนะผมมีชื่อว่าผู้รักความเร็วนะครับก็รู้สึกว่า source skill ตัวจะจะเป็นแบบเหมือน skill switch เลยก็คือจะมีสวิตช์ธรรมดาแล้วก็จะสวิตช์ก็แง่แหละมันคือตัวละครเซตแรกก็ skill มันยังไม่เหมือนของปัจจุบันไงอ่ะเริ่มตั้งแต่สวิตช์ธรรมดานะครับเมื่อรีฟาทำการสวิตช์ธรรมดาจะได้ เอส ซี อาร์ นะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาทีและเมื่อรีฟาทำการจะสวิตช์นะครับก็จะได้ เอส ที อาร์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปริมาณการเพิ่มเกจนะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาทีนั่นเองนะครับผมเนาะก็อันนี้คือลักษณะ source skill ตัวนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา skill โจมตีธรรมดานะครับก็จะเป็นการสร้างกระแสทางกายภาพธาตุลมนะครับสี่ร้อย damage เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาเราสามารถกดค้างให้ด้วยก็จะเป็นการโจมตีแบบด้านหน้าบริเวณเลยนั่นเองนะครับผมเนาะและอัตราค่ารัชนะครับหนึ่งขีดเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่โจมตีธรรมดาก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเนาะไป ก็ลักษณะการฟันตามนี้นะครับแล้วก็กดค้างด้วยมา อ๋อโอเคโอเคก็จะเป็นการปล่อยอ่าพายุนะครับผม อ่า โอเค อ่ะก็ลักษณะซอส skill ติดตัวแล้วก็โจมตีธรรมดาก็ตามนี้เลยครับผมเนาะอ่ะต่อมา skill หนึ่งครับผมมีชื่อว่าอาคาชิยูเนียนนะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างกระแสในกายภาพธาตุลมนะครับ หนึ่งพัน damage เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาทำให้ติดสถานะเจ็บปวดด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะอัตราเพิ่มค่า rush นะครับผมห้าขีดนั่นเองนะครับผมเนาะ cool time skill นะครับผมแปดวินาทีเองนะครับผมเนาะอ่ะไป let's go โอ้ เมื่อเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมก็ลักษณะการฟันตามนี้แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นสังเกตดีมันจะมีสีม่วงได้ซึ่งรู้สึกว่าสีม่วงมันจะเป็นสถานะเจ็บปวดนะครับก็เอาเป็นว่าลักษณะ skill ของที่หนึ่งตามนี้เลยครับผมเนาะต่อมา skill สองนะครับมีชื่อว่า Flash Vision นะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างกระแสก็จะเป็นการสร้างกระแสในกายภาพธาตุลมนะครับผมเนาะหกร้อย damage เองนะครับผมเนาะอัตราเพิ่มค่า rush นะครับสองขีดนั่นเองครับผมเนาะ cool time skill นะครับเจ็ดวินาทีนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะนั่นก็ไป อ่ะ ก็จะเป็นการฟันแบบก็จะเป็นการฟันแบบวงกลมนั่นเองนะครับผมเนาะอ๋อลักษณะ skill ที่สองก็ตามนี้เลยครับผมเนาะต่อมา skill ไม้ตายนะครับมีชื่อว่า Valkyrie Glider นะครับผม Valkyrie Glider นะครับก็จะเป็นการสร้างกระแสในกายภาพนะผมแบบไม่มีธาตุนะครับผมเนาะ ห้าพัน damage เองนะครับผมเนาะแล้วก็อัตราค่า rush นะครับห้าขีดนะครับก็ระหว่างนี้ผมขออนุญาตเก็บค่าไม้ตายก่อนเลยละกันนะครับนั่นขอเวลาสักครู่ก่อนนะครับแป๊บ โอเคมาได้เวลาใช้ท่าไม้ตายแล้วท่านผู้ชมนั้นก็ไป ไอ้เช็คเกม bug อ่ะแอนิเมชันตามนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดู combo กันดีกว่านะครับว่าว่าว่า combo อันไหนได้บ้าง อ่ะเดี๋ยวผมลอง combo หนึ่งสองกับหนึ่งนะ อ๋อรู้สึกว่าถ้าจะ combo สองสองกับหนึ่งน่าน่าจะโอเคแล้วไม่ก็หนึ่งกับสองก็ได้นะ โอเค ไป ไวไวคิรี่ไกเดอร์ไป เป็นการถอยหลังนะครับแล้วก็พุ่งพุ่งพุ่งฟันฟันฟัน แล้วก็ปล่อยพายุดีอ๋อปล่อยปล่อยปล่อยลูกปล่อยลูกแล้วก็ฟันลงอ๋อ โอเคลักษณะ skill ไม้ตายก็ตามนี้เลยครับผมเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วย skill switch เองนะครับผมเนาะก็เหมือนเดิมจะมีสวิตช์ธรรมดาแล้วก็จัสสวิตช์เองนะครับผมนะอ่ะแล้วมันแต่สวิตช์ธรรมดานะครับเมื่อเมื่อรีฟาทำการสวิตช์ธรรมดานะครับผมเนาะ cool time skill นะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเมื่อรีฟาทำการจัสสวิตช์หรือว่าสวิตช์สวิตช์จะจะ ตรงจังหวะนั่นเองนะครับผมเนาะก็ความแรงของ skill ตรงจังหวะนะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลักษณะการรีวิวน้องรีฟาจังก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมเนาะเอาเป็นว่ามันก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับผมเนาะก็สำหรับการรีวิวรีฟาก็เป็นไงเป็นไงบ้างท่านผู้ชมชอบกันไหมเอ่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะครับผมเนาะก็ part หน้าจะเป็นตัวละครอะไรก็รอดูกันต่อไปเลยละกันนะครับผมเนาะอ่าท่านั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับผมนั้นก็ไปละ See you again next time goodbye ไปละเจ็บคอ see you bye.
祈って精一杯頑張ったってなかかぬ個性ネット性聞きたくなよ。